แล้วเธอไปมัน
ถ้าไปข้างนอกมันเดินเหรอ อย่าลืมนะว่าเรามีนัดกันไปดูเสื้อผ้านะ ครับขอวิ่งกลับก่อน
ขอบคุณนะคะ
ไว้เดี๋ยวไปนะคะทุกคนเดี๋ยวไปจะใส่ชุดกันก่อนเนาะ
พี่มา แกบอกมึงคืออะไรอ่ะหนูกลัว มึงจะพอ
ตามใจลูกค้า
หนูมานานแล้วเนี่ยยังไม่มีใครมาชมหนูเลย
แผลเป็นในชีวิต ทำให้เราเป็น
เป็นแกงเขียวหวานไก่
สังงั้น อะไรสังงั้น พี่วันนี้นะวันนี้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แต่งข้าม
ไปแต่งมาแล้วค่ะทุกคน
เออน่าฉ่ำเนาะ มึงคุชชั่นใช้ดีอ่ะ แล้วหนูลองดูสติกเกอร์ที่มันแบบว่า ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฟูด พี่ฟูดหนูอยากได้ถั่วพี่ฟูดค่ะหนูอยากได้ถั่ว ลงกี่โมงอ่ะลง ประมาณสักหนูไลฟ์ตั้งแต่ชั่วโมงอ่ะ
อเมซอน โดนทีเดียวพวกกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเอาว่าเอาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เอาว่าเอาทุกคนไม่ว่าจะอเมซอน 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 โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเอาว่าเมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เอาว่าเมาว่าเมาทุกคนไม่ว่าจะอเมซอน
หนูก็ขยันมาไลฟ์บ่อยๆนะ
โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน
หนูขยันทุกวันแหละ
เอาว่าเมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เอาว่าเมาว่าเมาทุกคนแล้วกูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอาที่อย่างอื่นกันเชียร์มา
เพชร
เดี๋ยว กูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอาที่อย่างอื่นกันเชียร์มา
พี่แบงค์สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดี support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เพลงทำไมเงียบกันหมดอ่ะ เขาเงียบกันหมดอ่ะ นางลินินครับพี่
Girl, love how you bubble pon the rhythm, bet you say that.
ยืนเต้นนี่ก็ตรงนี้ก่อน พี่เบบี้สวัสดีค่ะ แล้วฉันแพ้ ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขา พี่โอลี่ยูสวัสดีค่ะ ใช่ไม่ใช่อยู่ค่ะ อะไรก็แพ้ ไม่รู้จักเพลงหรอเพลงอะไรอ่ะ พี่นัทหมุยสวัสดีครับพี่โอเตียวสวัสดีครับ ก็เพลงดังดอก ได้ เล่นอะไรสิหนูเต้นเลยเพลงที่พี่บอก
อเมซอนโดนทีเดียวพวกกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเอาก็เอาทุกคนไม่ว่าจะเป็น
120
อเมซอน
โดนทีเอาเพลงเยอะๆอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ สวัสดีพี่มิวที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะฝาก support หนูด้วยนะ เป็นอย่างก็ต้อง support อยู่ ต้อง support หนูด้วยนะคะ พี่ต้องให้ทัวร์หนู100 อันหนูถึงจะเต้น แค่คิดตรงนี้ ฉันไม่รู้ สวัสดีครับ พี่โพสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ลม
น่ารักจริงๆอ่ะ ถ้าชุดเหมือนวันนั้นคือดีจริงปะ อะไรคะหนูเพิ่งเลิกเรียนหนูเหนื่อยหนูไม่เปลี่ยนแล้วเสื้อ น่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ มันขุนแผลก็ขึ้นแบบ
อะไรไม่ถูกอ่ะ
โทรมาจริงๆ โทรมาจริงๆคืออะไรอ่ะ โทรมาคืออะไร พี่อยู่ปีไหนคะอยู่เป็นเฟชชี่คะอยู่ปีไหน
อืม
มาครับสวยจริง
ตามหาจอดิจิตอล
อยากขับเอ็กแม็กซ์สีชมพูอ่ะสีสวยจัด
คิดอะไรอยู่
คิดแบบนี้แหละ ทำไมข้ากูถึงที่ สวัสดีพี่สวัสดีค่ะพี่ยิ้มแย้สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชานานุยพี่ส้นสวัสดีครับพี่ต้อสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่ พี่เชฟสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
อยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน
แล้วพวกไม่ไปดูบอลเหรอ
ไม่ไปค่ะ
จะแต่งงานทำไม
อ้าวเอเนจีอะ
เออ
ยังเลย
เวอร์ชันแต่งงาน
เข้าไปในผับเปิดไอ้นี่
ฉันแต่งงานแล้วเดี๋ยว
ช่างจะนะออมบรูด
เริ่มคันแล้ว
วีเจดูว่าให้มานี่
ถ้ากูเห็นแดนออกกูก็ เฉย เฮ้ยวิว
โอ้ยอยากเล่นวอลเลย์อ่ะ วิวในดูหน้าสิลูกวิวไปหาส่งเอมาใส่ไป
ขอกูทอดให้มา
โอ้ยวิวอยากให้วิวใส่ส่งเออ่ะ
กูอยากให้ได้
เออ ทำไม พี่ชิชิมารู้สวัสดีครับ
ก็ดูเขารอดอะไรกูขี้เกียจใส่ชุดแล้วพี่จ๋า
ไม่เป็นไรกูช่วยมา
ริววิวอยากเห็นดูอีปอยโอ้โหความอยากเห็นมันตั้งแต่วันนั้นที่กูไปเพื่อนคนเดินก็ทอดซื้อให้กูใส่มึงคิดดูเถอะ
ดูนะ
สวัสดีค่ะพี่เขาสวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ
เออกูอยากเห็นมันใส่ของ
วิวยังเห็นมึงแต่งนะทำขนาดนี้อ่ะ
โอ้ คุย
ได้ต้องมาแต่งจริงหรือเปล่าพี่บิ๊ก
หาเสื้อก่อน ขอให้เป็นกูคนเดียวกันที่อ้อมอ่ะ อ้อม
ห้ามอ่ำห้ามบูดห้ามอะไรใดๆทั้งสิ้น วิว ถ้าลงไม่ถ่ายรูปว่าแซงหมดแหละ ถ้าลงไม่ถ่ายรูปส่งเอเสื้อชุดนักศึกษาสวย ไม่ วิวแต่งตัวสวยอย่างขนาดไหนไปถ่ายรูปกันปะ
ไปดิไปดิ
ชุดนักศึกษาไปถ่ายปะ
กูไม่ได้กูไม่ได้
โอ๊ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถอดเสื้อให้เลยตัวนึงใส่เสื้อตัวนี้
พี่ไอ้สวัสดีค่ะ พี่สุพจน์มาแล้วพี่สุพจน์สวัสดีค่ะ
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ อีวิวเขาไม่มีเสื้อรัดรูปนี่ว่า
ทำไมวันนี้มาช้าจัง อะไรนะ
อีวิวเขาไม่มีเสื้อรัดรูปถอดให้เพื่อนอีกอ่ะ
เออต้องใส่อีบอลอะคว้าเสื้อยืดอะไรในตู้น่ะ
ชื่อวิวนี่แหละ
เออเสื้อวิว เยอะสวัสดีค่ะพี่สุพจน์
ถอดให้หน่อยดิ
คำว่ารักเขาหมดหัวใจ ทำไมไม่จำเองของระยะ พี่น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ทำไมพี่สุพจน์เพิ่งมา สวัสดีค่ะพี่ฟุ๊ก
ไม่โหยหาแล้วความรักแต่โสดนะครับ
ทักได้
โอ้กูสภาพมันฟ้า
เออเหมือนมาก พี่ครับอันนี้ใช่เพื่อนคนเมื่อกี้ไหมทำไมพี่น่ารักมากเลยค่ะ กินข้าวกินกับข้าวแม่นี่น่ารัก
ใส่เสื้อรัด
น่าอยู่ดีกูไม่เคยเห็นวิวใส่เสื้อรัดรูปอ่ะ
ครับทักได้
ไม่ผ่านวะ
อันนี้พี่อยู่ที่ข้างไหนแล้วครับ
มึงใส่กางเกงตัวนี้ไม่ได้นะโพ่นะ ไอเนี่ยลายมึงอะ ลายโพ่นะ
พี่เจนซี่พี่คะช่วยตอบพี่หน่อยได้ไหมคะทำไมพี่น่ารักจัง
ไม่โหยหาแล้วความรักแต่โสดนะครับทักได้
แต่งตัวทำไมวะ
ขอบคุณครับ พอดีมันทักมาเรื่อยๆอ่ะพี่ไม่เห็นข้อความพี่พิซซ่าสวัสดีครับ พี่เอิร์ธสวัสดีครับ
ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ลงทุนซื้อเครื่องซีลมาไว้ที่ร้าน
มันลูก ยังอยู่ไหม
ถ้าวันนั้นตัดสินใจเลือกไปซื้ออย่างอื่นมาก่อนวันนี้ต้องเสียใจแน่ๆเพราะถ้าไม่มีเครื่องซีลเครื่องนี้จะไม่มีทางแพ็คขนมทันส่ง
ค้างมากเลยมึงไปทำอะไรมันมาเนี่ย มึงสองคนเป็นอะไรกันเนี่ยไปติดเชื้ออะไรกันมาปะ นั่งอยู่ท่าเดียวกันเลยนั่งอยู่อย่างเงี้ย
คนได้แน่นอน วันหนึ่งจะมีบรูกี้เกือบประมาณ 500 ชิ้นผ่านเครื่องซีล
ทำไมชีวิตมันหดหู่ขนาดอุ้ย วิสส่งเองวิสส่งเอง
ช่วงเปิดร้านใหม่แรกๆจำได้ว่า
เฮ้ยเขาใส่เสื้อรัดรูปสวยอ่ะ
เรียนยังไงมั่งเหนื่อยครับพี่พิซซ่าเหนื่อย
ก็นานมากๆกว่าจะเสร็จ
ทำไมไม่ซื้อเสื้อ
มาก
เพราะว่าเราใช้มือซีลเอง
รัดรูปมาใส่วะ
เออไอวิวมึงใส่ละรูปสวยเลยอีไปติดแน่มึงเชื่อกูมึงใส่
เมื่อยแขนมากบางทียังซีลไม่เสร็จเครื่องพังก่อนด้วย
เอออีไป
ละรูปอ่ะ
แต่ปัญหาทั้งหมดได้ถูกแก้ไป
ห่วงเลยอ่ะ
อืม
อย่างเรียบร้อยแล้ว
ห่วง
หลังจากมีเครื่องซีลเครื่องนี้เข้ามาอยู่ที่ร้านขั้นตอนการแพ็คขนมลงถุงเลยง่ายแล้ว
ก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่ตัวเล็กกว่าทำไมไม่ให้กูใส่
ทำไม
เออทำไมเป็นที่อะไร
ใช้เวลาแค่
เออเยี่ยหมาแค่ชุดนักศึกษาแหละเออ
แม้ที่ คนอื่นใส่มึงมองมึงเป็นส้นตีนอะไรกันกูไม่เคยเข้าใจผู้ชายเหมือน
อีนี่อีคนที่กูไปเจอมันตึกหนูนะนะ
ขนมแต่ละชิ้นเลยจะไม่ได้
กัน
จะเมาที่เจอตึกหนูนะไส้แล้วนมปี้อย่างนี้
หน้าตาเป๊ะเหมือนกันทั้งหมดแต่ว่ารสชาติอร่อย
กูไม่เคยเข้าใจ
เลย
แน่นอน
ผู้ชายเหมือนกัน
ใส่สองเอด้วยนะคะ
ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ลงทุนซื้อเครื่องซีลมาไว้ที่ร้าน
อีแก่นะ
ถ้าวันนั้นตัดสินใจเลือกไปซื้ออย่างอื่นมาก่อนวันนี้ต้องเสียใจแน่ๆ
สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
เพราะถ้าไม่มีเครื่องซีลเครื่องนี้จะไม่มีทางแพ็คขนมทันส่งให้ลูกค้าทุกคน
จะถามว่าใครสวยกว่าเพื่อนกู เพื่อนกูดูมีการศึกษากว่า
เพื่อนกูหน้าสวยกว่า
ได้แน่นอน วันหนึ่งจะมีบรูกี้เกือบประมาณ 500 ชิ้นผ่านเครื่องซีลนี้เข้าไป
คนนั้นแก่
ช่วงเปิดร้านใหม่แรกๆจำได้ว่าขั้นตอน
อุ้ยทำไมอันนี้น่ากินอ่ะบราวนี่หน้าคอนเฟก
ก็หนัก
เฮ้ยโทรศัพท์ป๊า
คือสิ่งที่ฉันต้องการรักและเธอกับฉัน น่าจะเรียนเหนื่อยมากเลยนะคะเหนื่อยมาก อุ้ยเพลงนี้มันจังวะ
อยากไปเต้นโจอีบ่อย
แห
ช่วงนี้มันเยอะ
มาค่ะน้องวิว เออเต้นส่งท้าย
สวยอะยัง
หนูอยากไอ้เนี่ยหนูอยากเต้นอ่ะไหน
ยัง ทำไมเนี่ยมา
แต่ชีวิตใหม่มันอยู่ในคุณ ให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการ พี่สุโห หนูอยากได้ของขวัญ
จะได้มาทำอะไรแบบนี้
ไอทีวี ลองผิดเปล่าเอ้ยลอง
พี่มีวัน 250 เท่าไหร่ แต่มึงดูมาใส่16นะ
สั้นเหรอหรือยาว ไม่เฉลยเลยฮี มาวิวมาเต้นฟังเอกับพี่มา
ไหนปั้นเพื่อนให้เป็นกะหรี่อ่ะ
วิวมันเนี่ยตอนแรกเริ่มปากกาขาแข็ง
ใครไม่พูดหรอ
ภูมิใจ
สวยอ่ะ แล้วเนี่ยเก่ามันต้องใส่ยังไงต้องใส่
เธอจะไปรับปล่อยหัวใจที่เจ็บเจ็บเจ็บหัวใจ
เอาที่ฉัน
สวัสดีค่ะพี่มิว
มึงดูรีวิว
อีวิวน่ารักทำไมไม่เต้นแบบนี้ไปวะ
กูปวดเยียให้มันดูดิ
อีเดียวมึงดูเพื่อนมึงดิ
มึงแต่งตัวอย่างนี้ไฟทางตาย
จริงมึงเต้นอย่างนี้อีไปแล้วเนี่ยมึงเต้นอย่างนี้ไปดูบอลนะกูบอกเลย
อะไร
เป็นอะไร วิวกูไม่ได้อวยถ้าดีก็คือบอกด
ไหน ก็จะดู
ี
เพื่อจะได้ไปซื้อไฟกูว่ามันใส่
ใช่16ดีป่ะพอดีเดี๋ยวกูว่าจะไปซื้อ16 ใส่
อันนี้ราคา16
พอดีมันไม่สั้นไป
กูมี ตัวหนึ่ง
ก็มีแต่ว่าไม่